ครับมาดูเรื่องนี้กันเป็นกระแสในโลกออนไลน์หลายคนมีการแชร์กันบอกว่ากำลังจะยื่นภาษีเลย
อืม
ลองยื่นหรือยังว่ามีข้อมูลแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่ามีรายได้ทิปเข้ามาเนี่ยกว่า
ค่ะ
สองหมื่น บาทแบบนี้ทำให้หลายคนตกใจเลยฮะบอกว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เว็บถูกแฮ็กหรือเปล่าล่าสุดเนี่ยสรรพากรออกมาชี้แจงแล้วนะฮะยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากการถูกแฮ็กเป็นเพียงแค่การทดสอบระบบเท่านั้นนะฮะซึ่งมีผู้ยื่นภาษีหลายคนคุณผู้ชมครับเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรมีการไปตรวจพบเนี่ยซึ่งเป็นรายได้ทิพย์จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทชเนี่ยประมาณ เก้าพัน บาทและก็มีรายได้จากบริษัท Info Infofed เนี่ยอีก หนึ่งหมื่น บาทนะฮะรวมๆแล้วเกือบ สองหมื่น บาทด้วยกันคุณผู้ชมทำให้หลายคนที่เข้าไปเห็นข้อมูลแบบนี้ตั้งคำถามเลยนะฮะบอกว่าณตอนนี้เองเนี่ยเว็บไซต์กับระบบข้อมูลภาษีของสรรพากรเกิดอะไรขึ้นถูกแฮ็กหรือเปล่า ซึ่งต่อมาทางบริษัท InfoFed ฮะมีการออกมาชี้แจงนะฮะผ่าน Facebook บอกว่าแอป MyTax ของกรมสรรพากรมีการขึ้นรายการนะฮะที่เป็นรายได้จากบริษัท InfoFed จำกัดเบื้องต้นทางบริษัทเนี่ยมีการไปตรวจสอบข้อมูลแล้วนะฮะไม่พบว่ามีการทำธุรกรรมกับบุคคลต่างๆและบริษัทเองกำลังดำเนินการตรวจสอบกับกรณีที่เกิดขึ้นกับกรมสรรพากรต่อไปหลังจากที่มีการออกมาชี้แจงแบบนี้ชาวเน็ตหลายคนก็มีการเข้ามาคอมเมนต์เลยบอกว่าโอ้ยฉันเข้าไปยื่นเนี่ยโดนเหมือนกันเลยมีการขึ้นข้อมูลแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องแก้ไขอะไรยังไงและที่สำคัญอยากรู้ถึงแนวทางการแก้ไขด้วยแต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมครับล่าสุดมีคำชี้แจงออกมาแล้วนะฮะจากกรมสรรพากรที่มีการโพสต์ผ่าน
ค่ะ อืม
Facebook แบบนี้บอกว่าเนื่องจากกรมสรรพากรเนี่ยมีการปรับปรุงระบบใหม่นะฮะในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเวลาสักประมาณ หก โมงทำให้มีข้อมูลบางรายการเนี่ยเกิดการคลาดเคลื่อนครับบนระบบ MyTax Account และขณะนี้กรมสรรพากรแก้ไขเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะและผู้เสียภาษีครับสามารถยื่นแบบได้ตามปกติเลยกรมสรรพากรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนี่คือที่มีการออกมาชี้แจงล่าสุดและได้รับการยืนยันล่าสุดนะฮะจากนายวินิตครับซึ่งเป็นใน
อืม ค่ะ
เปิดแบบที่ไม่มีโฆษณาด้วยทำไมเปิดมาเนี่ยมีแต่โฆษณาและคัดด้วย
ฐานะโฆษกกรมสรรพากรออกมายืนยันเลยบอกว่า ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย
เปิดโทรทัศน์เยอะ แล้วมันก็ไม่เป็นเวลาเราก็จะเปิด YouTube ให้เขาดูรายการกันแล้วก็จะมีคำติดปากพ่อแม่ว่า
ยืนยันนะฮะว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากการโดนแฮ็กระบบหรือมีการโกงหรือการทุจริตอะไรเกิดขึ้นเป็นเพียงแค่
คืนนี้พอก่อนนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาการของประชาชน
การทดสอบระบบครับแล้วเกิดข้อมูลผิดพลาดออกมาทำให้ข้อมูลบางส่วนนั้นมีการหลุดเข้าไปในระบบนะฮะโดยชุดข้อมูลที่หลุดออกไปนี้เป็นชุดข้อมูลที่มีการทดลองสมมุติขึ้นมาโดยข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่จริงครับและตอนนี้ก็มีการเอาข้อมูลเหล่านี้ที่หลุดออกมาเนี่ยออกจากระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นตอนนี้จะไม่กระทบกับฐานข้อมูลที่มีอยู่
ท่านบอกเขาได้ไหมครับว่าเรา
ค่ะ
และทางกรมสรรพากรเองครับก็เดี๋ยวจะมีการประสานไปยังทางกสทช.รวมไปถึงบริษัท InfoFed นะฮะเพื่อทำการชี้แจงและก็ขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น
แบบที่ไม่มีโฆษณาด้วยทำไมเปิดมาเนี่ยมีแต่โฆษณาและขั้น
อย่างที่บอกเลยย้ำไม่ได้ถูกแฮ็กแต่อย่างใดนะฮะ